นี่คือคุณค่าของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีอยู่รอบตัวเรา สำหรับชุมชนทำให้พวกเขาเข้มแข็ง ได้สร้างเครือข่าย ขยายผลสำเร็จเท่ากับสร้างสังคมแบ่งปัน และแนวพระราชดำริก็ยังสามารถขยายองค์ความรู้ ให้รู้กว้างขึ้น ขยายผลสำเร็จให้รากฐานพัฒนา
บ้านบุญแจ่มเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดปานกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทางด้านเกษตรนะครับทำไร่ข้าวโพดเป็นหลัก มีส่วนภาคราชการนะครับเข้ามาส่งเสริม น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใช้ทำให้แต่ละครัวเรือนความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ
และสำหรับคนที่ชอบดูแลทำให้หัวใจมีความสุข ยิ้มได้เร็ว และยิ้มได้มากขึ้น ความสุขทำได้ ขยายผลไปสู่ชุมชนเล็กๆได้มากมาย เพราะนี่คือหัวใจของการพัฒนาที่แท้จริง
ทางสำนักงานกปร.ก็ได้เข้ามาคัดเลือกหมู่บ้านบุญแจ่มเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ซึ่งขับเคลื่อนโครงการโดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเข้ามาส่งเสริมเรื่องอาชีพ แล้วก็กลับนำมาปฏิบัตินะครับ จุดเริ่มต้นของการทำเชื้อเห็ดก็คือเริ่มต้นเขาก็ต้องคัดเลือกนะครับคัดเลือกชุมชนเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการทำโครงการเกี่ยวกับการขยายเชื้อเห็ดนะครับ เห็ดนี้ประเด็นแรกก็คือทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตออกดอกออกผลไวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็ดจากการที่เราใส่เชื้อเห็ดลงไป ได้เห็ดมาบริโภคในครอบครัว ที่เหลือเราก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านนะครับ แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาปฏิบัตินะครับเราก็สามารถเป็นรูปธรรมได้ก็คือการที่เราสามารถทำเศรษฐกิจหมู่บ้านให้ดีขึ้นสังคมน่าอยู่ อันนี้ก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายอยู่สุขสบายนะครับ
และสำหรับทุกคนเราเชื่อว่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีมากกว่า 5,000 โครงการ คือหลักใช้สร้างความมั่นคงในชีวิต นี่คือสิ่งที่มีคุณค่าที่เป็นมากกว่าเงินทอง เป็นขุมทรัพย์ที่อยู่คู่แผ่นดินไทย เป็นพลังขับเคลื่อนที่ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้คนไทยได้อย่างมีสุขและยั่งยืน